ได้เลย เตรียมตัวเยี่ยม
ครับปู่
เตรียมตัวไป
ครับ
ได้เด้อเอาให้นางสวยๆมือโขกมือราบมือโขกมือมันอายุวันนะทุกครับพระเฮงๆแล้วก็รวยๆเด้อลูกเด้อเจริญเจริญนะลูกนะอืม แล้วกันก็เยี่ยมครับนี่ตั้งแต่เมื่อพากันปื้อพอพากันเขียนใบเขียนหน้า
แม่นอยู่ปู่
เห็นบอกเขาขืนได้เห็นบอก
ครับ
วันนี้เขาขืนบ่ได้เห็น
ครับ
คืองวดหนึ่งเห็น ทางงวดหนึ่ง เขาว่าเอานี่โม่ขาเลยได้ห้องได้เงินฟรีได้ยืมหกสิบเก้าบาทน่ะ
ครับปู่ ครับ
แล้วปึกมารุ่นเขียนบัญชีพ่อ เขียนชิบหาลงบัญชี พ่อคือรัดครึ่งรัดกันเอาขยักว่าเนาะ มันคือพิษผู้ใดคือบอก อู้เป็นจริงเป็นจังเนาะอีโพว่ากัน นางใจบุญมากเฮ้ยบุญมากอีถือคน นางใจบุญมากพร้อมครอบครัวลูกหลานขอพรปีใหม่จากองค์ปู่ตาวันนี้ลูกนางใจบุญมากลูกได้ร่วม สร้างบุญสร้างมหาเจดีย์โอ้ไรตื่นรู้ด้วยอะไรยืม
ครับปู่
พร้อมให้ของขวัญปีใหม่ให้ปู่ตา ใช้ละมือบ่ละของพอ
มีอยู่ครับ
มือคือบอกคือบ่เขียนคือ
แม่นบ่แตงโม
มีจ้า
โอ้หนึ่งพันบาท
จ้าปู่ตาพันหนึ่ง
นี่ จะชื่อเกินไปแล้วหมดแล้ว ฝากเด้อใช้ก็ไม่คู่ถือละ วันนี้ละ อันนี้ของปู่ตาเด้อนี่เด้อ
จ้าปู่ตาพัน
คือไปเรียน ไฟเอียเขาเอิ้นประเทศเพื่อนบ้าน
ครับ
คือชื่อง่วงชื่อเกียนไป
ปู่ขี้เกียจแม่นบ่ปู่
เออมันจะไม่ได้เติมน้ำมัน ประหยัดประหยัดประหยัดคอยขาดอยู่
ครับปู่
เออแล้วกันนางน้อยอู้นางน้อยกับมือไอ้นางน้อยไป
สาธุสาธุครับ
อู้จะคือก็นั่งคือๆก็ได้ มากินเถอะวะ
ปู่พันหนึ่ง
แอดยิ้มก็ได้แตงโมก็ได้ เออน้องไอซ์ก็ได้เนาะ
จ้าแม่ครู
โอ้ไม่คู่ก็ได้บ่
จ้าปู่
ครับ
คนละกระเป๋าเป๋านี้
<laughs>
อันนั้นเป๋าพุ่น ไม่ได้น่ะไม่คู่จม
ครับ
คันใส่เงินต้องใช้ของเจ้าของ
<laughs>
ผู้ใดต้องระบุมาเด้อ อืมคันว่าให้ปูตากับว่าให้ปูตาเพื่อพ่อจะสิได้แย่
ครับ
ใช่น้ำไม่คู่บ่ได้ไม่คู่จมอืม ว่าเอาไปแจกเขาเหมือนละเงินเจ้าของน่ะอืม แต่ว่ามันดีเด้อคันเป็นของพ่อพ่อเอาไว้ขึ้นนั้นก็ได้เรื่อง
ครับปู่
ของไม่คู่นี่ต้องแยกกระเป๋าบ่ได้บ่ได้ ช่วงนี้แยกแยกใช่เปลืองให้กระรักใส่ของเงินพ่อ
ครับ
อืม เครื่องไหวของพ่อคือเครื่องไหว เออให้ตรงน้ำมือพอว่าค่ะ ขอให้ นางใจบุญมากพร้อมครอบครัว ให้มือโขกมือราบมือโขกมือมันอายุวันนะทุกขะพระขึ้นขึ้นแล้วก็รวยๆแล้วลูกเด้อทำบุญด้วยใจเนาะ เออให้ด้วยใจ
ค่ะ
เออขังมหาเกดีย์พอรุ่นคลิปเก่ายอดรุ่นคลิปเก่ายอดเด้อลูกเด้อ
ค่ะเฮ็ดงาน เฮ็ดงานอยู่ฝั่งลาวจ้ะปู่
อืม รุ่นคลิปเก่ายอดเอาให้ขึ้นรวยๆอ่าวันนี้ของผู้ใด
ไปไหนไปไหนไปไหน
แตงโมจ้ะปู่
อันนี้แตงโมขอถวายต้นผ้าป่านางละอองดาวชูสีหน้าพร้อมครอบครัว ขอถวายต้นผ้าป่าเพื่อร่วมสร้างสะสมบุญเอาให้อีนั่งแตงโมหรือว่านั่งละอองดาวชูสีหน้าพร้อมครอบครัวให้มือโขกมือรำมือโขกมือมันอายุวันนะทุกขับพระหึ่งหึ่งดอกเขารู้ว่าแต่ยังไข่รู้ของแตงโมมันก็ยังไม่เดือดใช่ไหม เจ้าของอีนั่งแอปเปิลเขียวเขียวบอกขวดมันความบัด
จ้ะปู่
ไม่คู่ว่าโทษไปพอไม่พอคือพกนะ เรื่อง
ครับ
มือจะไปคือเขียวมือ ว่ามือแดงมือเฮิมว่าเป็นจะได้กินง่ายอันนี้มันยังมือแดงนะมันยังไข่รู้สงสัยว่าจะได้เบิกเร็วๆเรื่อง
มันก็ได้สุกครับปู <laughs> ครับปู
แต่ว่าทุ่มเขียวเขียวเบิกง่ายเมื่อ ตัวมันสิแก่ แต่ว่าแดงๆนี่คือคือห้องเลยล่ะคือเกิดคือคือท่านอยู่กับเบิ้งทุ่ง
ท่านอยู่ที่ปู
แตงโม จะได้เบิกเร็วๆเบิ้งทุ่งต้นมัน เบิกคลิปเก็บบาทได้แต่โม่เด้อ
สิบเจ็ด
จ้ะปู่สาธุจ้ะ
นะ นี่แหละมันจะเบิกเร็วคลิปเก็บไปท่านนี้บอก เออมา อันนี้เขียวบ่น เยี่ยมเปลี่ยนไม่บ่เยี่ยม
ปนจ้ะ
ครับปู
เออว่าฉันพูดถ่วงว่าฉันกูได้กูเบิกว่าฉันกูก็เปลี่ยนแค่ใบแดงเด้อว่าฉันว่า ว่าเรื่องว่า
ครับปู
ยิ้มถวายร่วมบุญกับปู่ตาปู่คือปะขาวขอโชคขอหมานเด้ออีพอเอ้ยโตหมวดให้ได้จะให้ดักแนวเถอะครับว่าฉันว่า เออเยี่ยมกับไข่อยู่กับเยี่ยมมือแดงนะมือเยี่ยม
ครับปู
เออเออเขียวกระตามหัวมันมันทุกปลายมัน เออ อ้าวขอให้ยิ้มแล้วรวย ของครอบครัว ขอให้มือโชคมือราบมือโชคมือหมานอายุวันนะทุกขะพระเฮงๆแล้วก็รวย ถามว่ายิ้มจะได้โชคบ่พอได้ยิ้มได้ได้
สาธุสาธุปู
เบิกได้ เบิกได้เท่าไหร่สิบเอ็ดบาทได้ยิ้มแล้ว
สิบเจ็ดติปู
เบิกให้มันได้เร็วๆนี่สิบเอ็ดน่ะ
ครับปูสาธุ
เออถ้าจังว่าได้เด้อต้องเอาให้มันได้เด้อสิบเอ็ดเร็วๆ
ครับ
รู้จ้ะค่ะปู่
อันนี้นาคน้อยขอกราบคารวะขอแขกคุ้มแขกบุญเด้อพอเด้อทุกบุญบารมีถือไว้คู่ฟ้าเฮ็ดฟ้าค่ะ ขอให้ลูกหลานทุกคนเบิกทรัพย์สินเงินทองได้ อะ ให้ตามคำของวันนี้ได้ตามคำขอนะ เบ้าเบ้าหน่อยจักหน่อยได้อมือ
ครับปู
เบ้าหลายมือวันชื่อสิบเจ็ดเบ้าหลายเบ้าจนออกวันชื่อสิบเจ็ดนะ
ครับปู
ผู้ใดขานฟังกันเร็วเด้อผู้ใดทำงานบ่ได้ฟังค่ะ เตรียมตัวเอาหู เอาหูเสียบมาเรื่อง
ครับปู
ฟังเพราะว่าปู่ตาบอกดูเด้อ ปู่ตาบอกใช้เวลาอยู่บนมือว่าคือคือเกิดถึงบอกว่ามือมันเว้ย คือบอกดูกูจ้างเขาบอกคือหัวไม่คู่ว่า ไม่คู่ว่ามืองานกูเด้อมันคือคือเกิดนะเอามืองานก็แห้งบอกดูแล้ว ได้รู้ดอกเรื่อง
ครับปู
เออ เดี๋ยวนี้ทำใจไว้ก่อน
ครับ
ชอบแล้วก็คือ ชอบเป็นเศรษฐีได้อยู่ <laughs> โอ้บ่ได้ชอบยากดอกพ่อว่าสั่น แต่ว่าจะพากันห้องแห้งนะเด้อเรื่อง
สิได้ห้องเลยที่ปู
เออจะห้องแห้งไร กูขี้เกียจนะมึง
อืม
โดยเฉพาะบอกเคยเออคนห้องแห้ง
<laughs>
เรื่องมันไกลสิเชียงไปเรื่อง
ใกล้แล้วครับปูอีกชั่วโมงหนึ่งครับ
ป้าดบอกป่านนี้ก็สิเชียงเนี่ย เชียงเราหาข้าวหาปลาให้พากินไปแล้วบัด
ยังจ้ะ
โอ้ยไปหาไปหาเร็วๆไปเฝ้าไปเร็วๆ
จะไปซื้อก๋วยเตี๋ยว
ไปซื้อตำมะคุ้งนั่นน่ะ
เอาอะไรมาได้แตงโม
ไปซื้อตำมะคุ้งซื้อหกบาทเร็วๆเร็วๆเร็ว
เร็วๆซื้อตำหุ่งบ่ปู
ๆอ่ามือโคกมือราบมือโคกมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยเจริญเจริญนะลูกนะ
สาธุสาธุครับ ครับสวัสดีครับแอดยิมแอดแตงโมกับสวัสดีแอดไอกับสวัสดีนะครับอ่า ปีใหม่นะครับอ่าครับวันที่สิบสี่แล้วนะครับสิบสี่มกราอ่าปีใหม่แล้ว ครับผมกับสวัสดีเมื่อนี้นะครับอ่าปูหรือว่าแม่คู่นะครับ กะเอื้นนะครับอ่าทางแอดนะครับแอดยิมแอดไอแอดแตงโมครับขึ้นหอนะครับอ่าขึ้นหอก็ได้นำอ่าปัจจัย เอฟ ซี เป็นบางส่วนทาง เอฟ ซี ของแตงโมนะครับขึ้นถวายปูให้นะครับ พร้อมกับขอขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี ที่เพิ่น ร่วมบุญมาพร้อมกับให้ติปนะครับว่าจะเป็นทางแอดแอดยิมแอดไอแอดแตงโม แล้วก็นักน้อยแล้วก็แม่คู่ทั้งปูตานะครับก็ขอให้เพิ่น ครับท่านมานะครับท่าน ท่านมาก็ได้เป็นขึ้นเป็นล้านๆเท่านะครับเนาะอ่าครับผมครับก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆครับสำหรับมื้อนี้เนาะครับอ่าปู ครับสำหรับมื้อนี้เนาะครับเนาะอ่าครับสำหรับมื้อนี้ ครับ คนบ่เต็มบาทสั่นอ่าคนบ่เต็มบาทอ่าคนบ่เต็มบาทเพิ่น ก็ อ่าคนบ่เต็มบาทมันก็เหลือเก้าสิบเนาะครับคำว่าบ่เต็มบาทอ่าครับบ่เต็มร้อยนะครับอ่าแต่อ่ามีแค่เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ว่าอ่าครับผมเก้าศูนย์ก็อาจสิมาเด้ครับงวดนี้ก็ได้ครับเสียงอ่าบัดนี้ก็ปูเสียโกนแบบแบบเสียงตายเนาะครับแบบตายโกนโกนกะเก้าเนาะครับตายกะศูนย์เนาะครับอ่าเสียงโกนแบบตายครับอ่า ปู่บอกว่าโกนตายโกนตายว่าซั่นว่าโกนอาจจะเป็นเก้าก็ได้อ่ะแล้วก็ อ่าครับตายก็เป็นศูนย์อยู่แล้วอ่าเสียงโกนปู่ตาเนาะครับแอดยิมว่าในยินเก้าว่าเก้าหกกับเก้าเจ็ดนี่แหละอ่าเสียงโกนปู่เนาะครับว่าเก้าหกกับเก้าเจ็ด เอฟ ซี ก็ไปฟังคลิปอีกเทื่อนึงเนาะครับแล้วก็เสียงโกนแบบบ่ตายสิบเก้าว่าซั่นว่าแบบบ่ตายเด้ สิบเก้านะครับชัดเจนอยู่แล้วก็ปู่ตาให้เกนกนะครับปู่บอกว่าสิเปิดอ่า เปิดไอ้อิหยังก็เอิ้นหยังก็เตียงหม้ออ่าไฟแนนซ์
ค่ะ
อ่าปู่สิจัดไฟแนนซ์เนาะครับให้เกนกจัดก่อนหมู่นั่งกระตานะครับจัดก่อนหมู่เพราะว่าทุกข์หลายเขาสั่นว่า
ค่ะ
นั่งหัวงองยองกอกซอกอยู่ใต้หุ่มม่วงเขาสั่นว่าเดี๋ยวนี้ครับอุกหลายนะครับเป็นหนี้เป็นสินหลายครับปู่ได้ให้เกนกกู้ก่อนหมู่ สิบเจ็ดบาท
ค่ะ
อ่าครับให้กู้แล้วเอาไปใส่หนี้ใส่สินสิบเจ็ดบาทว่าซั่นว่าอ่าแล้วก็อืมครับปู่บอกว่าให้เสี่ยเอกครับว่าของเสี่ยเอกนี่ขี้ดินที่ดินมีแต่ขี่ม้าซั่นว่าเหม็นแต่ขี่ม้าท่านขี่ม้าหลายคดีที่ซั่นว่า ให้ถือก็โม ให้กู้ถือก็โม ครับเสี่ยเอกให้กู้สิบเก้าบาทนะครับเด้อเกกตาครับให้ยืมก้อนโมก้อนอาจสิมากก้อนก็ได้เด้อาจสิมาลาง
อืม
นะครับเนาะครับ
อีกสิบเก้าเจ๊เจ๊นกเอ้ย
ครับ อ่าเสี่ยเอกสิบเก้าเกนก สิบเจ็ดนะครับเนาะให้ยืมไปกู้ก้อนหมูบ่ทันตายแท้ไอ้เกนกว่าซั่นว่าครับให้เสี่ยเอกสิบเก้าที่มีแต่ขี่ม้าเหม็นขี่ม้าได้ให้ถือก็มูอ่าเอามาจำนองนะครับให้จำสิบเก้าบาท เกนกให้จำสิบเจ็ดบาทนะครับเนาะ แล้วก็ครับปู่ให้ฟัวมาดำนะครับฟัวมาดำก็คือแม่เตียงแม่เลี้ยงครับแม่แดงมาดามหวกนะครับเนาะครับให้กู้สิบหกบาทอ่าสิบหกอาจจะเป็นมือนี้ก็ได้แตงโม
ค่ะ
ครับค่ากับเขากับน้ำมือนี้นะครับแล้วก็ปู่ตาเนาะครับให้
หกมันบ่ยิ้ม
ครับสิบหกบาทครับปู่ตาให้คุณอ่าจิดาภาวิชารัตน์เนาะครับเนาะอ่า ครับเก้าร้อยเก้าสิบล้านเก้าร้อยเก้าสิบล้านอ่าครับ ตั้งแต่มือนี้จนฮอดวันที่สิบเจ็ดแสดงว่าเก้าร้อย
เก้าร้อยเก้าสิบติยิ้ม
ครับเก้าร้อยเก้าสิบล้าน
โอ้แตงโมเขียนผิด
ครับเก้าร้อยเก้าสิบล้านนี่ คือว่าให้กู้ตั้งแต่มือนี้
ค่ะ
จนฮอดวันที่สิบเจ็ดแสดงว่า อ่า ใช้ได้ตลอด
ค่ะ
ครับตั้งตั้งแต่มื้อนี้ฮอดไอ้วันที่สิบเจ็ดเนาะครับเนาะอ่าสิบเจ็ดก็ใช้ได้เนาะครับค่าอ่ามาติดแอร์ให้ปู่ว่าเพิ่นทำบุญแอร์แปดตัวว่าซั่นว่าแม่นบ่แอดยินได้ยินวางซั่นล่ะปู่ได้ให้ค่าแอร์ขึ้นครับหมู่บ้านก็ว่าเพิ่นได้แล้วเด้ล่ะครับแสนแตกอยู่หมู่บ้านนี่ก็ได้แล้วก็ปู่บอกว่าผู้ใดสิไปอ่าเที่ยวประเทศเพื่อนบ้านมื้อแลงสองทุ่มครึ่งนะครับเนาะอ่าให้มาขี่เกียนน้ำปูปู่ตาจะเป็นคนขับเกียน
ค่ะ
งัวสองตัวอ่าปู่ถามยิ้มว่ามีงัวจักตัวว่าใส่เกียนงัวจักตัวสองตัวอ่างัวมีจักเขาซั่นที่แรกปู่เอายิ้มว่ามัน งัวสองตัวก็มีสี่เขาแล้วเนาะปู่บอกว่าเอาไว้อะไรเท่าตัวกับสองเขานะครับอ่าอาจจะเป็นเก้าสี่สองก็ได้หรือว่าเก้าสี่ศูนย์ก็ได้เอาใส่ล้อพร้อมกับท่านว่าพากลางล้อนะครับเนาะอาจจะเป็นเก้าสี่สอง
อืม อืม
เก้าสี่ศูนย์เก้ามาใส่ปู่ขับเกียนเด้เกียนกับเก้าอันนี้ก็เก้าพอดีพอดีพอดีเขาเขาคุณวิชาลาดเลยเก้าเก้าศูนย์ขึ้นสี่ก็ได้นะครับอันแต่ว่าเกียนแล้วก็งัวงัวก็เป็น สี่อยู่แล้วเนาะครับเนาะงัวเป็น สี่ครับอาจจะเป็นเก้าสี่สอง เก้าสี่ศูนย์กับประมาณนี้นะครับหรือว่า เอฟ ซี ก็พิจารณาเอาเตียวคำบอกคำจาของปูครับแล้วก็ปูนะครับอ่าคุณ เจสดสวยนะครับอยู่จังหวัดโคราชที่เคยจ้างหมอรำคณะอ่า ไอ หมอรำสามสไตล์ของแม่ครู่หอมหวนไปนะครับหรือว่าหมอรำปูตาไปอ่าปีที่แล้วนะครับปีนี้ครับเพิ่นก็ว่าสิจ้างนั่นแหละแต่ว่ามันก็มาติดขัดอ่าเรื่องนั่นแหละครับอ่าที่อ่า เลยเลื่อนมานะครับบัดนี้ครับเงินเอาไว้โดนก็ใส่เบิดตัวนะครับเนาะอ่าบัดนี้ปู่ได้ให้มัดจำไหมต้องเซ็นสัญญาพร้อมอ่าพอเซ็นสัญญามันสิลืมว่าซั่นว่าแต่ว่ามื้อนี้วันที่สิบสี่แต่ว่าปู่ให้ลงวันที่สิบห้า
อืม
อ่าวันที่สิบสี่อยู่แต่ว่าพ่อจะเขียนวันที่สิบห้าว่าซั่นว่าอ่าครับบ่แน่ได้สิบห้าก็ได้ครับมื้อนี้ก็อย่าลืมครับแล้วก็ครับปู่ให้คุณเกียรติสดสวยให้แอดยิมอ่ามัดจำจกก่อนนะครับเนาะให้มาเอาน้ำแอดยิมว่าซั่นว่าเออเอาค่ามัดจำมาเอาน้ำแอดยิมนะครับเนาะครับให้เกียรติสดสวยมัดจำเก้าสิบหกบาทหกสิบเก้าบาทนะครับหกสิบเก้าบาทให้แอดยิมครับอ่าไอ้จกมัดจำให้ก่อนได้แตงโมหกสิบเก้าบาทแต่ว่าปู่ตาลงวันที่สิบห้า
ค่ะ
สิบห้ามกราคมหกเก้านะครับเนาะอันนี้เป็นใบสัญญาปู่ตาเด้อครับเด้อครับใบสัญญาครับสิบห้ามกราคมหกเก้านะครับเป็นใบสัญญาปู่ตาใบสัญญาหมอรำนะครับของเกสดสวยนะครับเนาะล่ำจริงว่าสันว่าล่ำจริงอ่าล่ำจริงครับก็ระวังคำว่าปูตาปูปูตาเด้อครับเด้อปูตาแต่ว่าเป็นคือปูก็อาจจะเป็นเก้านะครับนี่นี่นี่ครับปูตัวนี้เห็นบ่ครับปูอาจจะเป็นเก้าอ่านี่ปูนี่ครับตัวนี้เป็นเลขเจ็ดบ่ครับอ่าปูตาเห็นบ่ครับเนาะอ่าเขาก็พิจารณาเอาอันนี้เป็นเลขเจ็ดอยู่แล้วครับอาจจะเป็นเก้าเจ็ดหกเก้าเก้าเจ็ดก็ประมาณนี้หรือว่าเจ็ดเก้าจังซี่นะครับอ่าเขาก็พิจารณาเอานะครับทั้งช่องเป็นแค่แนวทางใส่วิจารณญาณในการรับชมครับผมครับอันนี้เป็นลายเส้นปูนะครับอ่าครับอันนี้ไม่ได้ขอได้ปูเส้นเองเลยครับผมก็คืองวดที่ผ่านมาครับที่ปูเส้นเก้าศูนย์หกศูนย์ให้ละนะครับเนาะครับอันนี้เราพิจารณาเอาครับครับวันที่สิบห้าแต่ว่ามื้อนี้เป็นวันที่สิบสี่
ค่ะ
ครับปูลงวันที่สิบห้าครับอันนี้มันกะเอ็นให้เราคิดอีกเทื่อนึงนี่นี่
ค่ะ
ครับก็พิจารณาเอานะครับเพราะว่าเป็นพ่อสอเกิดของแม่ครู่นะครับอ่านมาออกอ่าย้อนหลังก็ได้ครับแล้วก็ครับอ่าเกแตงโมนะครับก็ถวายต้นผ้าป่าครับรวมสะสมบุญคือกันครับแอดยิมก็ถวายต้นผ้าป่านะครับคนละต้นสะสมบุญคือกันว่าแม่นว่าอยู่ไกลปูบ่เฮ็ดเด้อ่าได้โชคแล้วก็ต้องถวายคือเก่านะครับเนาะของแกงแตงโมนะครับถวายครับอ่าผ้าป่าสะสมบุญกับปู่ชีปะขาวปู่ตาแล้วก็พ่อแม่ครู่หอมหวนครับสะสมบุญทุกบุญที่แม่ครู่เพิ่นพาทำนะครับแอดยิมก็คือกันครับสะสมบุญอ่าถวายรวมสร้างทุกบุญที่แม่ครู่เพิ่นพาทำพาเฮ็ดนะครับปู่ให้แตงโมสิบเจ็ดนะครับอ่าสิบเจ็ดบาทให้แอดยิมสิบเจ็ดคือกันนะครับหนึ่งเจ็ดสิบเจ็ดนั่นแหละครับอาจจะเป็นเจ็ดศูนย์ยังก็ได้สิบคำว่าสิบเจ็ดปูครับเท่ากับพิจารณาเอาคำว่าสิบเจ็ดก็ได้ครับผมแล้วมื้อนี้อ่าผู้ใดสิไปครับกับสิบเจ็ดกับฝ่าวด่วนนะครับสิบหกกับฝ่าวด่วนอ่าครับผมเร็วๆว่าซั่นสิบ่ทันว่าซั่นปูว่าอ่าพระเพิ่นสิสันเขาแล้วว่าซั่นอ่าครับแต่ว่าอ่าวันที่สิบเจ็ดนะครับก็อย่าลืมหกเจ็ดเอ้าหกเจ็ดมาใส่อ่าหกเก้าเจ็ดเก้านะครับเนาะแล้วก็สิบเก้าสิบเจ็ดครับผมเก้าศูนย์ที่แม่ครู่เพิ่นมักเพิ่นดึงสลากกินแบ่งรัฐบาลครับอ่าครับสำหรับตัวเลขคำนวณของแม่ครู่ครับอ่าวันอาจวันที่สิบห้าแม่ครู่อาจสิบอกสู่ฟังเนาะครับเนาะวันที่สิบห้าของเสียจวนคือกันเราก็มาเปรียบเทียบใส่กับตัวเลขปูเนาะครับเนาะครับก็ ดีใจแทน เอฟ ซี ที่ปู่ตาเนาะครับให้ปู่นะครับสอนคติธรรมมื้อนี้นะครับ เอฟ ซี ได้ฟังเสียงของปู่ครับก็ขอให้สุขๆมันๆลำๆรวยๆครับคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคิดอันใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาทุกประการขอให้รวยนำกันเบิดทุกผู้ทุกคนกับลายเส้นปู่ตาหรือว่าใบสัญญาปู่ตา
ค่ะ
สัญญาหมอรำนะครับเนาะเพราะว่าจะเป็นสายยา ค่ามัดจำหมอรำหกสิบเก้าบาทพร้อมกับปู่ตาเก้าเจ็ดนะครับเนาะก็อย่าลืมอ่าครับสุกๆมันๆลำๆรวยๆแล้วก็อ่าให้เสียเอกมัดจำอ่าให้ค่าจำนองที่ดินสิบเก้าบาทให้เก้นกจำนองที่ดินสิบเจ็ดบาทให้เก้นกกวนอาจสิออกลางเด้ครับเพราะว่ากวนเด้ครับเฮากับพิจารณาเอาหนึ่งเจ็ด
ค่ะ
หนึ่งเก้า เก้าศูนย์ เก้าหก เก้าเจ็ดครับผมอ่าสุกๆมันๆลำๆรวยๆแอดยิมแอดไอแอดแตงโมครับก็สิขอจบคลิปลงเพียงซ้ำนี้แตงโมมันยังเพิ่มเติมบ่
บ่ค่ะให้ เอฟ ซี เฮาโชคๆมันๆร่ำรวยเนาะค่ะ
ครับผู้ใดจะไปใจเล่าวขี้เกียจเด้อมาแรง
ค่ะ
ครับไปเที่ยวต่างไอ้ตั้งไป ประเทศเพื่อนบ้านนะครับเนาะ
ค่ะก็ก็ก็อย่าลืมเนาะค่ะ ไอ้งัวสองตัวก็บ่แน่ค่ะอาจจะเป็นสองสองสี่สี่ยังได้เนาะค่ะ
ครับ ครับงวดสองตัวอาจเป็นซีซีก็ได้เด้ครับทั้งสองตัวครับเอากับพิจารณาเอานะครับเนาะอ่างวดสองตัวทั้งเทียปูกับเพิ่นก็บอกเน้นๆบ่ได้
ค่ะให้เอฟซีลองพินิจพิจารณาเอาเนาะค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าปูครับอาจจะเป็นเก้าสี่สี่เก้าสองสองเก้าสี่ศูนย์เก้าสี่สองสี่ก็ได้ครับเฮาก็เน้นเอาเพราะว่าปูก็มาอยู่แล้ว
ค่ะ จ้ะ
ปูเข้าไปอยู่แล้วครับอ่าเฮาก็อ่าผู้ใดอ่าสิซื้อตำบักหุ่งสิเห็นบ่ตำเหล้านี่เห็นบ่ครับอาจซื้อเก้าสี่สี่ เก้าสองสอง เก้าสี่ศูนย์และเก้าสี่สองจังซี่แม่แตงโมครับสุขๆมันๆลำๆรวยๆครับคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคิดอันใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาทุกประการครับผู้ใดที่ไปมัดจำกับยิ้มมัดจำหมอลำกับเกียรติสุดสวยก็ไปได้ครับเด้อสิเอากับยิ้มก็ได้ครับอ่าเก้าสิบหกบาทอ่ะครับสุขๆมันๆลำๆรวยๆครับขอสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ